อาร์มแชร์สวัสดีครับ คุณรู้หรือไม่ฮะว่าขับรถช่วงฝนตก 10 นาทีแรกจะทำให้รถคุณมีโอกาสลื่นไถลได้มากที่สุด 8 ข้อที่ควรทำระหว่างการขับรถขณะฝนตกหนักนะฮะข้อที่1นะครับเปิดไฟหน้าและไฟหลังนะครับเพื่อให้ไฟหน้าเนี่ยเปิดวิสัยทัศน์ให้กับเราได้มองได้ชัดเจนขึ้น ส่วนไฟหลังทำให้คนคันข้างหลังมองเห็นเราได้มากขึ้น ข้อที่2นะครับเปิดใบปัดน้ำฝนนะฮะให้มีความแรงพอกับฝนที่ตกลงมา ไม่ให้บดบังวิสัยทัศน์ข้อที่3นะฮะช่วงฝนตกแรกๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสิ่งสกปรกเข้ามา เพราะฉะนั้นใช้น้ำฉีดเพื่อล้างกระจกให้มีความสะอาดอันดับที่ 4 ไม่ขับรถเร็วจนเกินไป ข้อ 5 นะฮะควรเว้นระยะห่างให้มากกว่าปกติถึง 2 เท่า ข้อที่ 6 ไม่ควรเบรกอย่างกระทันหัน ข้อที่ 7 นะฮะสังเกตปริมาณน้ำนะครับความลึกของน้ำจากรถคันข้างหน้าหรือฟุตบาทที่คุณขับผ่าน เพื่อประเมินสถานการณ์ว่าคุณสามารถขับผ่านไปได้ไหม ข้อที่ 8 นะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยเมื่อคุณต้องขับรถผ่านน้ำที่มีระดับน้ำสูง ควรจะปิดแอร์และใช้เกียร์ต่ำเพื่อไม่ให้รถดับกลางคันคลิปต่อไปมีอะไรติดตามอาร์มแชร์ไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ